สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งสามเก้าในตอนนี้มีชื่อตอนว่าผู้กลืนกินภูเขา โดยที่ในเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่พวกลูฟี่ซึ่งพวกลูฟี่นั้นถามเหล่าคนยักษ์ว่ารู้ที่ซ่อนกุญแจในการปล่อยตัวเจ้าชายโลกิหรือเปล่าแต่ว่าคนยักษ์เหล่านั้นก็ไม่รู้พวกลูฟี่นึกเลยค้นหาทั่วปราสาทแต่ว่าพวกเขานั้นก็ไม่เจอเพราะปราสาทแห่งนั้นเนี่ยมันใหญ่แล้วกว้างเกินไป และหลังจากนั้นพวกลูฟี่ก็เจอเข้ากับห้องบัลลังก์ที่อยู่ในปราสาทซึ่งพวกเขานั้นมองเห็นว่าเพดานนั้นเป็นรูและที่พื้นนั้นก็มีวงเวทที่มันแปลกประหลาดซึ่งโลนั้นก็รู้สึกขนลุกกับวงเวทที่มันอยู่กลางห้องแบบนั้นแต่ว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นรู้สึกคุ้นนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขานั้นเหมือนเคยเห็นวงเวทได้แบบนี้มาก่อนแต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นก็มีเสียงคนเรียกหมวกฟางลูฟี่พร้อมกับมีขวานขนาดยักษ์พุ่งเข้ามาใส่โลอย่างหวุดหวิด ลูฟี่นั้นก็เลยคว้าตัวนามิที่กำลังร่วงลงไปฝากให้โซโลนั้นดูแล ซึ่งในตอนนั้นคนปริศนานั้นก็ได้มีการเปิดเผยหน้าตานะว่าเขาเนี่ยคืออดีตโจรสลัดยาซังซึ่งเขาเนี่ยอยู่ที่บัลลังก์ใส่แว่นกันแดดมีเครายาวแล้วก็มีรอยแผลที่หน้าผากที่เป็นรูปเปลวไฟ ซึ่งดูเหมือนว่าโรสเนี่ยจะรู้จักกับคนที่มีชื่อว่ายาซังโดยที่ยาซังนั้นบอกนะว่าเขาเนี่ยสัมผัสได้ถึงฮาคิที่มันผิดปกติเขานั้นก็เลยมาดูที่นี่แต่ว่าเขาก็กลับเจอเข้าพวกลูฟี่แทนฉันได้ยินมาว่านายสามารถรวมไคโดได้ทำเอาฉันอยากกลับไปที่วาโนะคุนิอีกครั้งเลยแฮะ ซึ่งในตอนนั้นโรสก็เลยอธิบายนะว่ายาซังเขานั้นคือสามีของลิบลี่แล้วก็เป็นพ่อของโคลอน พวกนามินั้นก็เลยตกใจว่าเป็นไปได้ไง ยาซังก็เลยบอกนะว่าความรักมันคืออิสระไม่ว่าจะเป็นโจรสลัดเผ่าแขนยาวเผ่าขายาวไม่ว่าจะยุคสมัยไหนความรักนั้นก็เป็นอิสระทั้งนั้น โซโลก็เลยบอกนะว่านายเนี่ยดูเหมือนจะรู้เยอะพอสมควรนะ สรุปแล้วนายเป็นใครกันแน่ ยาซังก็เลยบอกนะว่าเขาคือผู้ที่เผยแพร่ความรัก ลูฟี่ก็เลยบอกนะว่ายาซังเนี่ยดูเหมือนซันจิตอนแก่เลยแฮะว่าแต่นายรู้หรือเปล่าว่ากุญแจที่ปล่อยตัวโลกิมันอยู่ที่ไหนในปราสาทแห่งนี้เนี่ย โรสก็เลยเตือนลูฟี่นะว่าเราจะบอกเรื่องราวพวกนี้ไม่ได้นะ ลูฟี่ก็เลยบอกกลับไปนะว่างั้นไม่นับช่วยลืมที่ฉันพูดเมื่อกี้ไปก่อนก็แล้วกัน ยาซังก็เลยบอกนะว่าโลกินี่เป็นตัวปัญหาเลยนะ นายรู้หรือเปล่าถ้าเกิดเจ้านั่นหลุดออกมาได้นะมันจะมีเรื่องราวร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดเรื่องถึงตอนนั้นนายจะทำยังไงกับเรื่องราวพวกนั้นล่ะ ลูฟี่ก็เลยบอกนะว่าฉันจะซัดเจ้านั่นแล้วก็จับใส่กุญแจมืออีกครั้งยาซังก็เลยบอกนะก่อนที่ผมแดงจะจับเจ้านั่นได้นะไม่เคยมีใครเคยอยู่เจ้านั่นได้มาก่อนเลยนะ นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้านั่นมีความสามารถขนาดไหน แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นเนี่ยพวกลูฟี่นี่ก็เดินจากไปเพราะยาซังเขานั้นพูดเยอะเกินไปพวกลูฟี่นี่ก็เลยเบื่อ ยาซังนั้นก็เลยบอกนะว่าเดี๋ยวก่อนซึ่งเขานั้นก็ตกใจนิดหน่อยแล้วก็ยิ้ม แล้วก็นึกถึงช่วงเวลาที่ก่อนหน้านี้โรเจอร์เนี่ยเขานั้นบอกนะเขาเบื่อกับคำเตือนของเลลี่และก็กาบันสรุปแล้วพวกนายนั้นแค่กลัวใช่หรือเปล่าเลลี่และก็กาบันเนี่ยก็เลยบอกนะว่าใช่แบบนั้นที่ไหนล่ะฉันแค่ต้องการให้นายรู้ถึงความเสี่ยงของเท่านั้นและหลังจากนั้นยาซังเนี่ยก็ได้บอกให้โรนั้นดันบัลลังก์ออกซะ แต่ภาพไปที่หมู่บ้านในตอนนั้นพ่อของคนยักษ์โออิโมเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวให้กลุ่มหมอฟังนั้นฟังนะว่า นอกจากราชาโจรสลัดในกลุ่มของเขายังมีอีกสองคนที่แข็งแกร่งมาก โดยที่นอกจากเลลี่ยังมีอีกหนึ่งคนที่ครั้งหนึ่งเขานั้นเคยพาโรเจอร์ไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่ว่าที่โรงพยาบาลแห่งนั้นกลับมีศัตรูของพวกเขาอยู่เต็มไปหมดซึ่งในตอนนั้นเขานั้นจัดการศัตรูทั้งหมดเป็นคนเดียวโดยที่เขานั้นมีแค่ขวานสองเล่มซึ่งในการต่อสู้ในครั้งนั้นต้นไม้บนภูเขานั้นไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียวในตอนนั้นชายคนนั้นเนี่ยก็เลยได้รับฉายานะว่าผู้กินกินภูเขา แต่ภาพกลับมาที่ปราสาทในตอนนั้นจะได้เห็นว่าที่บัลลังก์เนี่ยมันมีทางลับให้พวกลูฟี่นั้นเดินเข้าไปซึ่งที่นั่นมันมีกล่องสมบัติอยู่เต็มไปหมด แต่ว่าก็น่าเสียดายที่กล่องด้านในเนี่ยมันไม่มีสมบัติหลงเหลืออยู่แล้วจะมีก็แต่กุญแจดอกเดียวเท่านั้นที่อยู่ที่นั่นซึ่งกุญแจดอกนั้นเนี่ยมันคือกุญแจที่ปล่อยตัวโลกิ ยาซังก็เลยบอกนะแม้แต่โจรเนี่ยก็ยังไม่สนใจกุญแจดอกนั้นด้วยซ้ำ และหลังจากนั้นก็จะเป็นภาพสลับไปสลับมานะฮะระหว่างงานเลี้ยงกับพวกลูฟี่และก็ยาซังซึ่งที่งานเลี้ยงนั้นก็อธิบายนะว่าชายคนนั้นอยู่ที่เอลบามายี่สิบกว่าปีแล้วเขาคือคนระดับตำนานเทียบเท่ากับลิลี่และก็โรเจอร์ซึ่งในตอนนั้นยาซังเนี่ยก็เข้าไปที่กุญแจแล้วก็บอกนะว่าถ้าอยากได้กุญแจนี้ก็มาเอาไปสิถ้าเกิดว่านายนั้นแย่งไปจากฉันได้แล้วก็นะ และในตอนท้ายก็จะมีข้อความที่บอกนะว่า ยาซังหรือว่าสคอปเปอร์กาบันชายผู้เป็นมือซ้ายของราชาโจรสลัด และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชงด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ